สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เข้าครัวกับปุ๊กก่อนอื่นเพื่อนๆที่รับชมอยู่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำบ๊วยดองเกลือกันค่ะ อันดับแรกนะคะ ปุ๊กจะนำบ๊วยนะคะ มาแช่ในน้ำเปล่าเนี่ยแหละค่ะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็แช่ทิ้งไว้ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ พอแช่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ได้เวลานะคะ ปุ๊กก็จะมาแกะคั่วค่ะ คั่วตรงหัวบ๊วยนะคะ แบบนี้ค่ะ ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ แคะออกมาก็หลุดแล้วค่ะ การแช่บ๊วยนะคะ แช่เพื่ออะไร เพื่อให้ลดความฝาด ความเฝื่อนนะคะ ของเนื้อบ๊วยให้จางลงค่ะ หลังจากแช่เสร็จทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ปุ๊กก็จะนำบ๊วยนะคะ ขึ้นมาผึ่งให้สะเด็ดน้ำค่ะ ปุ๊กทำตอนกลางคืนนะคะ ฉะนั้นนะคะ ก็จะผึ่งให้สะเด็ดน้ำให้บ๊วยแห้งจนถึงเช้าเลยค่ะ จะได้ไม่เสียเวลารอเนาะ หลังจากบ๊วยแห้งเสร็จแล้วนะคะ ปุ๊กก็จะนำบ๊วยนะคะ มาใส่ในภาชนะค่ะ ภาชนะที่ปุ๊กจะใช้นะคะ จะใช้ก็คือเป็นโหลแก้วค่ะ ใส่บ๊วยลงไปเลยนะคะ พอใส่ได้ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งโหล ปุ๊กก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ เกลือที่ปุ๊กใช้นะคะ อันนี้เป็นดอกเกลือนะคะ หรือเป็นเกลือแกงก็ได้ค่ะ แต่ไม่แนะนำให้ใช้เกลือไอโอดีนนะ ใช้เป็นพวกดอกเกลือหรือเกลือแกงจะดีกว่านะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็ใส่เกลือตบตามลงไปอีกค่ะ อัตราสัดส่วนนะคะ ปุ๊กไม่มีค่ะ ทำกับข้าวปุ๊กก็ไม่มีกะเอานะคะ ใช้ดุลพินิจของเรากะเอาค่ะ พอใส่เกลือเสร็จเรียบร้อยนะคะ ปุ๊กก็จะเอาซีลนะคะ หรือว่าแรปนะคะ มาปิดปากเอาไว้ค่ะ เพื่อไม่ให้อากาศเข้านะคะ เสร็จปุ๊บแล้วก็ปิดฝาค่ะ ทิ้งเอาไว้ประมาณ สาม เดือนนะคะ ก็ได้ทานแล้วค่ะ ส่วนโหลนี้นะคะ ปุ๊กทำมา หนึ่ง ปีแล้วค่ะ น้ำบ๊วยก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ สีกำลังสวยเลยค่ะ และรสชาติก็กลมกล่อมนะคะ เหมือนกับว่ามันบ่มมานานแล้วและได้ที่แล้วอะค่ะ รสชาติน้ำบ๊วยก็เปรี้ยวนะคะ แล้วก็ออกเค็มนะคะ ก็รสชาติดีเลยอะค่ะ เนื้อบ๊วยก็รสชาติดีเลยค่ะ และส่วนอันนี้นะคะ ก็จะเป็นบ๊วยที่เราทำตอนแรกนะคะ ผ่านมาประมาณ สอง สัปดาห์ค่ะ นี่ค่ะ ผ่านมา สอง สัปดาห์ น้ำบ๊วยก็จะเริ่มออกนะคะ ก็จะกลายเป็นประมาณนี้นะ เนื้อบ๊วยได้ไหมก็ได้ แต่ถามว่ากินแล้วอร่อยไหม ยังไม่ได้ที่ค่ะ ต้องทิ้งไว้สักประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะคะ กำลังดีค่ะ ขั้นตอนไม่ยากนะคะ ไม่ยุ่งยาก ทำง่าย วัตถุดิบมีไม่เยอะด้วยค่ะ เดี๋ยวจะฉีกเนื้อให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เนื้อข้างในจะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้บ๊วยไม่ถึงเดือนนะ ส่วนอันนี้บ๊วยหนึ่งปีนะคะ เนื้อเขาจะแห้งกว่าแล้วนะคะ สามารถเอาไปทำน้ำบ๊วยหรือไปทำกับข้าวได้แล้วนะคะ บ๊วยอันนี้นะ นี่ค่ะ เนื้อเขาก็จะแห้งๆหน่อยนะคะเอาละค่ะ วิธีทำไม่ยากเพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ